อันนี้ที่หน้ามหาวิทยาลัย ขณะนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็น กำลังดี กำลังจะ เดินไปขึ้นรถเมล์ กำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์ จะไป ในเมือง เพราะว่ามหาลัยอยู่ออกมานอกเมือง เมื่อกี้มาร้านตัดเสื้อ ร้านตัดเสื้อนี่อยู่ระหว่าง ประตูหนึ่งนู่นประตูหนึ่งอยู่ข้างหลังนู่น อันนี้สีส้มนี้ก็คือ รั้วมหาวิทยาลัย นี่ประตูสองอันนี้คือสิ่งที่จะพบได้ในประเทศอินเดีย เป็นอย่างนี้นี่เองนะ มันกำลังมีความสุขกันมากโย โยโย น่าสงสารมากเลยวันเอ่อสุนัขตัวน้อยจะตาย โอ้โยเศร้ามากเลย อืม สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแบบ ปีนตลอดเวลาปีน อ่าคนที่อินเดียนี้เขาจะ ใส่ ให้มีบีบแตรก่อนที่จะ กดเบรก หมายถึงบีบแตรบอกหลีกทางหน่อยฉันจะรีบไปแต่เขาจะไม่ เขาเอ่อเขาจะไม่ เหยียบเบรก เหยียบเบรกเมื่อ มันฉุกละหุกเท่านั้น คนอินเดียนี้จะมีผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเราสังเกตให้ดีนะ เราจะเจอแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คือร้านขายน้ำผลไม้ปั่น นี่คือร้านประจำเราชอบมาที่ร้านนี้กัน น้ำผลไม้ปั่น อันนี้กำลังก่อสร้าง พ่อคุณลุงนั้นนะ นี่คือร้านขายข้าวแกง หน้ามาโอ้ มีคนรอรถเยอะมากรถรถเมล์ ไม่รู้จะไปไหนกัน อันนี้คือหน้ามหาลัยมาถึงแล้วหน้ามหาลัยประตูหนึ่งประตูสอง นี่คือหน้ามหาลัยประตูสองเราจอดรถจักรยานไว้ที่นี่ อันนี้คือสาวๆเราจะเห็นว่าเวลายืนรอรถเมล์ ผู้หญิงก็จะยืนแต่ผู้หญิง ผู้ชายก็จะยืนแต่ผู้ชาย แยกชัดเจนแล้วเวลาขึ้นรถเมล์ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะขึ้นหลังผู้ชายก็จะขึ้นหน้า รถเมล์มากำลังจะมา บัสเทียน โนนะ อืม คิดว่าสาวๆคงจะไปเที่ยวกัน ไม่น่าจะไปเที่ยวน่าจะกลับมาจากไปเรียนหนังสือ อืม ซูมไปดูประตูมหาวิทยาลัยหน่อย นี่คือมหาวิทยาลัยนะ